เข้ารักษาตัวนะครับที่โรงพยาบาลจากการติด โรค โควิด สิบเก้า นะครับมาได้เดือนกว่าแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยคู่รักแมทธิว ดีนและก็ลีเดีย ศรัณย์รัชต์นะครับก็ประกาศข่าวดีได้ออกจากโรงพยาบาลนะครับไปพักรักษาตัวที่บ้านแล้วโดยทั้งคู่นะครับได้โพสต์ภาพใน Instagram นะฮะระบุว่าหลังจากรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานกว่า สามสิบ วันนะตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้วและสองคนนะครับได้กลับมาอยู่ที่บ้านเอ่อเราก็จะทำตามคำแนะนำนะครับของคุณหมอทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยสูงสุดขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เราทั้งครอบครัวค่ะ นอกจากนี้นะครับทั้งคู่ยังมีแคปชั่นด้วยมีข้อความบอกว่าข้อควรปฏิบัตินะครับที่คุณหมอแนะนำสำหรับเราเนี่ยท่านอื่นที่รักษาหายแล้วกลับไปบ้านแล้วรวมไปถึงประชาชนทุกคนเนี่ยก็คือควรใส่หน้ากากอนามัยนะครับอย่างต่อเนื่องล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆระวังเรื่องน้ำลายน้ำมูกแล้วก็อุจจาระนะครับมีการเว้นระยะห่างทางสังคมคุณหมออยากให้ทำตามนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับแล้วก็ช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้นงานนี้ครับมีเพื่อนๆในวงการและก็แฟนคลับมาให้กำลังใจเพียบเลยครับ